ค่ะเด็กๆนะคะลูกวันนี้มาเจอกับครูพินนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาที่เป็นใบไม้นะคะ ที่เราเรียนกันอยู่ทุกวันนะคะ ให้เด็กเปิดไปที่หน้าที่สิบนะลูกสิบกับสิบเอ็ดนะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดสองหน้านี้ไปพร้อมๆกันนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ
ความแข็งแรงนะสภาพยืดหยุ่นเป็นยังไงคะลูกไม่ยืดหยุ่นนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูเลยเหรียญบาทนะคะเหรียญบาทเป็นยังไงลูกเหรียญบาทสีของเหรียญบาทจะเป็นสีเงินนะคะ รูปร่างเป็นวงกลมนะคะพื้นผิวขรุขระ ความแข็งแรงก็จะมีลักษณะแข็งนะคะลูกสภาพยืดหยุ่นไหมคะไม่มีการยืดหยุ่นนะคะเด็กๆต่อไปค่ะพลาสติกพลาสติกแก้วพลาสติกนี้นะคะสีเป็นยังไงคะลูก อ่าเป็นสีฟ้านะคะรูปร่างทรงกระบอกพื้นผิวเรียบความแข็งมีความแข็งนะคะไม่มีการยืดหยุ่นนะคะ ต่อไปตุ๊กตาผ้านะคะสีก็จะมีสีน้ำตาลนะคะรูปร่างอิสระนะคะพื้นผิวขรุขระความแข็งนะคะ มีความแข็งเป็นยังไงคะลูกอ่อนนะคะสภาพยืดหยุ่นไหมไม่มีการยืดหยุ่นนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูข้อต่อไปข้อที่ห้านะคะลูกลูกโป่งนะคะ ลูกโป่งสีของลูกโป่งที่เรามองเห็นคือสีแดงนะคะรูปร่างเป็นรูปไข่ พื้นผิวเรียบนะคะความแข็งอ่อนยืดหยุ่น นะคะสภาพยืดหยุ่นคือยืดหยุ่นนะคะลูกเดี๋ยวเด็กทำตามครูพินนะคะต่อไปเรามาดูหน้าที่สิบเอ็ดกันเลยนะคะ หน้าที่สิบเอ็ดนะคะเขาสั่งให้เด็กทำอะไรนะคะ วาดภาพและบอก ชื่อวัตถุ พร้อมโยงเส้นชี้บอกชื่อของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะลูกวัตถุที่ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวนะคะขออนุญาตอธิบายอีกรอบหนึ่งนะคะวัตถุที่ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกันเช่นครกหินครกไม้กระดาษแบบนี้นะคะทำมาอย่างเดียวแต่วัสดุที่ทำมาจากวัสดุหลายชนิดเช่นกรรไกรนะคะมีทั้งโลหะมีทั้งพลาสติกใช่ไหมคะลูกอะไรอีกรถยนต์นะคะมีทั้งโลหะและมีทั้งยางถูกไหมคะ อ่ะทีนี้นะคะวัสดุที่ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกันครูพินขออนุญาตยกตัวอย่างครกนะคะ ครูพินจะวาดรูปครกนะคะแต่ครกครูพินจะทำมาจากไม้ครูพินก็ลากเส้นแล้วก็เขียนนะคะว่า ทำมาจากอะไรนะคะเด็กๆระบายสีสวยงามนะ วัตถุนี้คือครกไม้แต่ถ้าใครจะวาดครกอีกอย่างหนึ่งครกหินก็ได้ทำมาจากอะไรทำมาจากหินนะคะแบบนี้นะคะ ต่อไปวัสดุที่ทำมาจากวัสดุหลายชนิดนะคะได้แก่อะไรบ้างนั้นคุณครูคุณครูจะยกตัวอย่างค้อนนะคะอ่ายกตัวอย่างค้อนให้เด็กๆดูนะคะ ค้อนนะคะก็จะมีทั้งโลหะนะคะที่ทำมาจากโลหะคือตัวข้างบนของมันนะคะและ ด้ามจับจะทำมาจากไม้นั่นเองนะคะ วัตวัตถุชนิดนี้ก็คือค้อนนั่นเองนะคะลูก อ่าสรุปได้ว่านะคะ วัตถุแต่ละชนิดอาจทำจาก วัสดุชนิดเดียวกันนะคะเช่นครกไม้ทำจากไม้หรือทำจากวัสดุหลายชนิดได้เช่นค้อนทำจากไม้และโลหะนะคะ อ่ะ ทีนี้เด็กๆย้อนกลับไปดูหน้าที่สิบนะคะครูพินลืมสรุปให้นะคะดูหน้าที่สิบกันนะคะ สรุปได้ว่านะคะ วัสดุแต่ละชนิดที่ใช้ทำวัตถุอาจจะมีลักษณะเหมือนกันหรือต่างกันนะคะ ซึ่งสามารถสังเกตได้จากสี รูปร่างพื้นผิวความแข็งแรงเป็นต้นสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะครูพินขอฝากไว้สองหน้าคือหน้าที่สิบนะลูก และหน้าที่สิบเอ็ดนะคะแล้วเราจะกลับมา พบกันใหม่นะคะลูกในชั่วโมงหน้าวิชาวิทยาศาสตร์นะคะลูกสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะทุกคน